มาที่คอนเสิร์ตเพลินจิตย้อนวันย้อนวัยดีกว่า
ค่ะ
จบลงไปแล้วเราก็ไปเก็บภาพบรรยากาศมาฝากกัน
อืม
แล้วก็ในงานนะ แสงสีเสียงตะการตานักร้องเต็มที่ใครที่ in love นี่ไปฟังก็จะแบบโอ้ยมีความรัก ใครที่อกหักไปฟังนักร้องแต่ละคนร้องก็เสียใจร้องไห้ได้เหมือนกันนะจ๊ะ
อืม
ย้อนวัยสมชื่อนะคะ กับบรรยากาศเพลงรักในยุค แปดสิบ ที่ยังคงติดตรึงในหัวใจหลายคนค่ะ ในคอนเสิร์ตเพลินจิตย้อนวันย้อนวัย รวมนักร้องคุณภาพบทเพลงอมตะแสงสีเสียง ยกมาไว้ในเวทีนี้ที่เดียวไม่ว่าจะเป็นเจนนิเฟอร์คิม ก้องสหรัฐออกลีลาในเพลงสาวเทคนิค ณัฐศักดาธรโตศักดิ์สิทธิ์กับเพลงน่ารักอย่างเธอที่รัก และอดีตนักร้องวงคีรีบูนอย่างอรณชัยนะคะ ที่เรียกเสียงกรี๊ดในเพลงรอวันฉันรักเธอ เบนชลาทิศกับท่วงท่ามั่นๆกับเพลงเกลียดคนสวยก่อนจบลงด้วยแขกรับเชิญสุดพิเศษ แอดคาราบาวในเพลงคนล่าฝัน
จีบสาวก่อสร้างหัวใจยังหวานไม่เชื่อลองดู ได้ที่เทคนิค หากรักบอกมาค่อยๆขวัญฉันจะลอยลิ้วไปไกลแสนไกล ดวงใจฉันคิดถึงเธออยู่แต่โปรดจงรู้ดวงใจว่ายังปรารถนา จะกลับมาเพื่อพบเธอสุดที่รัก เกลียดเกลียด เกลียดเกลียดเกลียด เกลียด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 ฉันแสนเกลียดชังคนสวยทุกคน โอ้ชีวิตมีอะไรตั้งเยอะแยะไม่เกิดแก่เจ็บตายคล้ายๆกัน
สะกดใจคนให้ได้อิ่มเอมประทับใจไปตามๆกันนะคะ ใครที่พลาดคอนเสิร์ตครั้งนี้ไปถือว่าน่าเสียดายสุดๆเลยล่ะค่ะ
ไร้จุดหมาย แต่รักฉัน